จริงเหรอ
เดี๋ยวไอดะนี่คุ้นๆนะแต่พี่เทพเป็นคนโดดด้วย
เอ๊ะ เดี๋ยวเอาเหรอ เอาเดี๋ยวไอดะเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ ฮัลโหล
ทำไม ท่านไอดะมาได้ไงเนี่ยอย่า ลาก่อนท่านไอดะ เอ๊ะเอ๊ะ
ระวังมินตี้หนึ่ง
ติดด้วย มีคน
นั่นน่ะ
โอ้ my god อุ้ยตายแล้ว อุ้ยล้ม
มันมีคนกระโดดลงไปข้างล่างเมื่อกี้นี้แต่ว่า
อ๋อ กระตุกอ๋อค้างอ๋อหลุด
พี่เทพไม่นะ
ฝากด้วยนะซอลลี่
เดี๋ยว
สู้เขาซอลลี่สู้สู้ซอลลี่สู้สู้
โอ้ชนะแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะ
อืม
อุ้ยเจ๋งสุดยอดเลยแต่เราไม่ได้ดูฉากนั้น <laughs> ทุกคน เฮ้ยนี่ไงดูก่อนเอาไม่มีใครเลยเอาจอเขียวไปเลย